อาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายเราได้ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงเสมอไป อย่างเช่นไข่ต้มที่นอกจากจะอร่อยหาง่ายและมีราคาถูกแล้วยังอุดมไปด้วยสารอาหารดีๆอีกมากมาย และนี่คือเก้าเรื่องควรรู้หากคุณรับประทานไข่ต้มครับ หนึ่ง อุดมไปด้วยสารอาหารที่ร่างกายต้องการ ไข่ต้มนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามากมาย ทั้งโปรตีน สังกะสี วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง วิตามิน ดี วิตามิน อี ธาตุเหล็ก สังกะสี แคลเซียม และสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะช่วยให้ส่วนต่างๆของร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นบอกได้เลยว่าแค่กินไข่ต้มวันละหนึ่งฟองก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์ได้ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ควรกินไข่ต้มร่วมกับอาหารประเภทอื่นๆให้ครบทั้งห้าหมู่ด้วยนะครับ สอง ปลอดภัยกว่ากินไข่ดิบ การกินไข่ดิบๆหรือไข่ที่ยังไม่สุกดี ไม่ดีต่อร่างกายของเราสักเท่าไหร่ เพราะร่างกายของเรานั้นจะย่อยไข่ที่ไม่สุกได้ค่อนข้างยาก และไข่ขาวที่ยังไม่สุกยังจะไปขัดขวางการดูดซึมไบโอติน ที่เป็นวิตามิน บี ชนิดหนึ่งในลำไส้ของเรา ทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถดูดซึมวิตามิน บี ไปใช้ได้อย่างเต็มที่ แถมที่สำคัญการกินไข่ดิบยังมีโอกาสปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราอีกด้วย สาม ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ไข่ต้มเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน โดยหนึ่งฟองมีโปรตีนอยู่ถึงหกกรัม ซึ่งในโปรตีนนั้นมีกรดอะมิโนที่ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้กับร่างกายอยู่ ดังนั้นหากใครอยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็ควรกินไข่ต้มบ่อยๆ โดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งมีโอกาสกล้ามเนื้อฉีกขาดได้ง่าย คนที่ออกกำลังกายจึงควรกินโปรตีนเยอะๆ เพื่อไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดเหล่านั้นครับ สี่ เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง หากอยากเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ร่างกายของเราจำเป็นต้องได้รับแคลเซียมและฟอสฟอรัสมากๆ ซึ่งในไข่ก็มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงอยู่พอสมควร แถมยังมีวิตามินดี ซึ่งวิตามินดีมีหน้าที่หลักคือช่วยดูดซึมทำให้ร่างกายใช้ประโยชน์จากแคลเซียมและฟอสฟอรัสได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นการกินไข่ต้มจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงได้ครับ ห้า เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งวิตามิน เอ วิตามินดี และธาตุเหล็กเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรง และยังช่วยให้การผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นไปอย่างปกติอีกด้วย ดังนั้นการกินไข่ต้มที่อุดมไปด้วยสารอาหารทั้งสามชนิดสูง จึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเราได้นั่นเองครับ หก บำรุงเล็บและเส้นผม ไข่ต้มนอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนแล้วยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินดี ธาตุเหล็ก สังกะสี และกำมะถันในปริมาณมากซึ่งทั้งหมดเป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บของเราให้แข็งแรง ไม่หลุดร่วงหรือเปราะบางได้ง่ายๆครับ เจ็ด บำรุงสายตา เพียงแค่เรากินไข่ต้มเป็นประจำสามารถป้องกันจอประสาทตาเสื่อม และลดความเสี่ยงการเป็นต้อกระจกลงได้ เนื่องจากในไข่ต้มมีสารอาหารสำคัญที่ช่วยปกป้องดวงตาของเรา อย่างลูทีนและซีแซนทีนอยู่ จึงทำให้การกินไข่ต้มช่วยบำรุงสายตาของเราได้นั่นเองครับ แปด บำรุงสมอง นอกจากการออกกำลังกายและกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว การกินไข่ต้มยังสามารถบำรุงสมองและป้องกันไม่ให้เราเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ เพราะในไข่หนึ่งฟองจะมีโคลีนมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งโคลีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อกล้ามเนื้อ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มสมอง และเซลล์ประสาท เมื่อได้รับมากๆจะช่วยบำรุงรักษาระบบประสาทและสมองของเราให้แข็งแรง และช่วยส่งเสริมการทำงานของเซลล์สมองในเรื่องความทรงจำด้วยครับ และ เก้า ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ในไข่ต้มที่เรากินนั้นมีไขมันดีหรือไขมันไม่อิ่มตัวอย่างไขมันโอเมก้าสามอยู่ ซึ่งไขมันตัวนี้เป็นไขมันที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง และช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดของเราไม่ให้สูงจนเกินไป เพราะหากเรามีไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้น อีกทั้งสารโคลีนที่พบได้มากในไข่ยังช่วยลดการอักเสบอันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจได้อีกด้วย